ศาลตัดสินเจ้าอาวาสตีหมาตาแตกรอลงอาญาหนึ่ง ปี ศาลแขวงนครศรีธรรมราชตัดสินเจ้าอาวาสตีหมาตาแตกจำคุกสองเดือนปรับ ห้าพัน บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี จากกรณีที่พระลูกวัดแห่งหนึ่งแจ้งความตำรวจสภ.ท่าศาลาจับเจ้าอาวาสวัดพร้อมพระลูกวัดและฆราวาสจำนวนหนึ่งใช้ไม้หน้าสามไล่ทุบตีน้องย่นสุนัขเพศเมียวัยเกือบสองปีจนได้รับบาดเจ็บเบ้าตาหลุดหนึ่งข้างและดวงตาอีกข้างมีเลือดข้างในดวงตาและถูกนำส่งรักษาตัวที่คลินิกสัตวแพทย์แห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชตามที่นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ต่อมาวันที่ สามสิบ มกราคม หกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกอุดมวิทย์ชูบัวทองรองสวสอบสวนสภ.ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนำตัวเจ้าอาวาสส่งตัวให้อัยการศาลแขวงนครศรีธรรมราชเพื่อให้อัยการนำตัวเจ้าอาวาสส่งฟ้องศาลแขวงนครศรีธรรมราชในวันเดียวกันนี้ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร หลังอัยการส่งฟ้องศาลแขวงนครศรีธรรมราชช่วงเย็นเดียวกันศาลแขวงนครศรีธรรมราชมีคำพิพากษาตัดสินลงโทษจำคุกเจ้าอาวาสเป็นเวลาสองเดือนปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท โดยโทษจำคุกให้รออาญาเป็นเวลาหนึ่งปีในส่วนผู้ต้องหาเยาวชนอายุ สิบห้า ปีที่เป็นฆราวาสตำรวจนำตัวส่งฟ้องศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งศาลยังไม่พิพากษาเนื่องจากเป็นเยาวชนต้องใช้เวลาในการพิจารณาคดีอีกระยะหนึ่ง ภายหลังทราบผลคำพิพากษาของศาลแขวงนครศรีธรรมราชที่พิพากษาจำคุกสองเดือนและปรับ ห้าพัน บาท เจ้าอาวาสวัดมีสีหน้านิ่งเฉยก่อนเซ็นรับทราบคำพิพากษาและรีบออกไปจากศาลทันทีขณะเดียวกันหลังศาลตัดสินสร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกลุ่มคนรักสุนัขที่ทราบผลคำพิพากษาโดยชาวบ้านในพื้นที่จะมีการปรึกษาหารือว่าจะดำเนินการอย่างไรกันต่อกับเจ้าอาวาสรูปนี้ ขณะที่อาการของสุนัขนอนหนูไม่โทออ่างงองูยอยักษ์ไม้เอกนอหนูล่าสุดนายสัตวแพทย์วทันยูพิมพ์แสนินเจ้าของคลินิกรักษาสัตว์ออกใบรับรองแพทย์ทำการอัปเดตอาการของน้องย่นซึ่งทำการผ่าตัดรักษาเนื่องจากโดนทำร้ายร่างกายพบความเสียหายของตาทั้งสองข้างโดยตาด้านขวามีเลือดไหลออกภายในช่องด้านหน้าลูกตาเยื่อตาขาวบวมแดงอักเสบและลูกตาถูกดันออกมานอกเบ้าตามีคราบเลือดปกคลุมเต็มบริเวณเปลือกตา ส่วนตาข้างซ้ายมีเลือดไหลออกภายในช่องด้านหน้าลูกตาพบแผลฉีกขาดกระจกตาทะลุช่องด้านหน้าลูกตาและมีการโผล่ออกมาของม่านตาและเลือดจากบาดแผลดังกล่าวเยื่อตาขาวบวมแดงอักเสบมีคราบเลือดปกคลุมเต็มบริเวณขอบตาโดยขณะนี้น้องย่นได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจำเป็นที่จะต้ององอยู่ในความดูแลของสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิดจนกว่าบาดแผลและเลือดที่ออกภายในลูกตาจะดีขึ้นเป็นเวลาอย่างน้อยหลังจากได้รับการผ่าตัด เจ็ดถึงสี่ วันหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การทดสอบเพื่อยืนยันการมองเห็นต่อไป เด็ก สิบสาม แฉถูกร้อยตำรวจเอกเฉาทักมาจีบบอกเลงตั้งแต่อยู่ป สาม เด็ก สิบสาม แฉนตตออ่างเฉาที่ขืนใจสาว สิบเจ็ด แลกค่าปรับเคยทักมาคุกคามบอกเลงตั้งแต่อยู่ป สาม แต่ไม่เล่นด้วยจึงสั่งให้ปิดเรื่องเงียบ ความคืบหน้ากรณีร้อยตำรวจเอกสภ.ป่าติ้วข่มขืนนักเรียนม ห้า แลกค่าปรับใบขับขี่ซึ่งช่วงเย็นวานนี้ สามสิบ มกราคม หกสิบเจ็ด พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปาดได้ควบคุมตัวร้อยตำรวจเอกกัมปนาทสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบ ปีตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสภ.ป่าติ้วปฏิบัติหน้าที่งานจราจรผู้ต้องหาในคดีพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจารและข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังขู่เข็นโดยใช้กำลังประทุษร้ายไปยื่นคำร้องฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันที่ศาลจังหวัดยโสธรเนื่องจากต้องสอบสวนพยานบุคคลอีก สิบ ปากรวมทั้งรอ ผลผลการตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือและรอผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายจากแพทย์ ทีมข่าวได้พูดคุยกับเด็กหญิงส้ม นามสมมติ อายุ สิบสาม ปีหนึ่งในคนที่เคยถูกตำรวจนายนี้มาจีบเล่าว่าสมัยที่ตนเองยังเรียนอยู่ป สาม เคยมีโอกาสเจอกับร้อยตำรวจเอกกัมปนาทตำรวจที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ซึ่งตอนนั้นเขาได้มีโอกาสมาสอนเรื่องยาเสพติดภายในโรงเรียนของตนโดยตอนนั้นตำรวจรายนี้ได้สอนนักเรียนชั้นป ห้า กับป หก ซึ่งสมัยนั้นตนเองก็มีโอกาสได้เจอแต่ไม่ได้เคยพูดคุย จนกระทั่งเมื่อตนเองอยู่ป ห้า ตำรวจรายนี้ก็ได้มีการทักแชทมาหาตนในช่วงแรกแชทให้ตนเองช่วยเขียนรายงานให้แล้วจะให้เงินกับตนแต่เนื่องจากตอนนั้นตนเองติดธุระอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยปฏิเสธไป ต่อมาตำรวจรายนี้ก็พยายามทักแชทมาในเชิงชู้สาวชวนตนเองคุยว่าเล็งตนตั้งแต่อยู่ป สาม ว่าตนน่ารักและอยากจะเข้ามาจีบแล้วตนมองยังไงรับได้หรือไม่หากจะคุยด้วยพอตนเองไม่เล่นด้วยก็บอกให้เก็บเรื่องทั้งหมดเป็นความลับและอย่าไปบอกใครซึ่งตอนนั้นตนเองก็ไม่ได้แจ้งครูหรือผู้ปกครองแต่เล่าให้เพื่อนฟังเท่านั้นซึ่งหากมองตำรวจคนนี้ภายนอกก็ดูเป็นคนปกติทั่วไป เด็กหญิงส้มยังบอกอีกว่าตนเองไม่เคยคิดมาก่อนว่าตำรวจรายนี้จะมาก่อเหตุแบบนี้พอมารู้ข่าวก็ตกใจและคิดว่าต้องมีคนที่โดนคุกคามเหมือนกันนอกเหนือจากตนและเด็ก สิบเจ็ด รายนั้น